สินใจเป็น เอ วี พี ค่ะ ขอหนึ่งท่านค่ะ
สองคำก็แก่ สามคำก็แก่ แก่แล้วยังไงคะคุณเป็นหนึ่ง ขอบคุณตัวเองค่ะที่ยังมีโอกาสแก่ สำเร็จเร็วหรือสำเร็จช้ามันก็สำเร็จเหมือนกันถูกต้องไหมคะ กว่าจะเป็นกว่ามาทำงานเก้าปีเต็มค่ะ ก็ได้เป็น เอ วี พี เหมือนกัน ทุกคนเห็นด้วยไหมคะว่า เวลาไม่ได้มีปัญหาสำหรับเราเลยค่ะ ทำงานเก้าปีเต็มชอบทำงานอยู่เบื้องหลังในที่นี้ คิดพี่คิดว่าแม่แม่ทุกคนในที่นี้ค่ะ น่าจะ เป็นเหมือนแม่เป็นเหมือนพี่นะคะชอบทำงานอยู่เบื้องหลังชอบเห็นความเติบโตของน้องๆที่เข้ามาเห็นเขาได้เป็น เอ็ม ดี อาร์ ที เห็นเขาได้เป็น เอ แอล ได้คุณวุฒิต่างๆเรารู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ จุดเปลี่ยนที่จะจะให้ที่ตัวเองอยากจะขึ้นเป็น เอ วี เอ วี พี ก็คือ ลูกค่ะ ทั้งลูกจริงๆและลูกในทีมงาน เราเห็นเขาเจริญเติบโตเห็นเขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงาน เห็นเขา ตั้งใจแล้วก็ผลักดัน อยากจะให้แม่เป็น เอ วี พี เราก็ต้องถอยกลับมาคิดกับตัวเองว่า ถ้าผู้นำไม่เติบโต แล้วลูกทีมก็จะตันค่ะเห็นด้วยไหมคะ ก็เลยกลับมาคิดกับตัวเองว่า แม่พี่จะต้องขึ้นเป็น เอ วี พี ให้ได้ และไม่ได้ไม่ได้ คุยกับทีมงาน ฟันธงกับทีมงานว่าในเมื่อ ลูกๆตั้งใจทำงานลูกๆเห็นโอกาสของแม่ เห็นโอกาสที่จะเติบโตเห็นโอกาสที่ว่าเราจะต้องจับมือเติบโตไปพร้อมๆกัน ก็สร้างทุกคนช่วยกันทำงานค่ะทำให้แต่ก่อนที่ยังไม่ได้ขึ้นคิดจะขึ้นเป็น เอ วี พี เรามี เอ แอล แค่ห้าคน นะคะเรามีตัวแทนสี่สิบคน จากการทำงานอย่างหนักของเราเมื่อเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ทำให้เราอ่ะมี เอ แอล อยู่ใต้ทีมงานทั้งหมดสิบคน มีตัวแทนอยู่เจ็ดสิบกว่าคนและทำให้เรามี Elite เอ แอล มี เอ็ม ดี อาร์ พี และก็ได้ตั๋วท่องเที่ยวต่างประเทศเป็นจำนวนมากค่ะ อยากจะบอกกับพี่ๆน้องๆในที่นี้ว่า ถ้าเราไม่คิดจะเติบโต เราก็จะไม่เติบโตอย่างแน่นอน แต่ถ้าเราคิดว่าจะให้ทีมโต ตัวเรานี่แหละค่ะ ทุกๆท่านนั่งในที่นี้แหละค่ะ คุณต้องกล้าคิดที่จะเติบโตอย่างแน่นอนค่ะ และสุดท้ายอยากจะขอโอกาสในท่านที่นี้ว่า อยากจะเชิญชวนแม่ๆ ขอเสียงคนที่เป็นแม่ๆหน่อยค่ะ อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านในที่นี้กล้าคิดที่จะเติบโต และเปิดโอกาสให้ตัวเองให้น้องๆในทีมงาน ขึ้นมานั่งเป็น เอ วี พี ตรงนี้พร้อมๆกันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งอยากจะฝากข้อคิดให้กับทุกคนว่า ถ้าเราเติบโตไปพร้อมกัน ความสุขในการใช้ชีวิตทุกคนก็จะมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่ขายค่ะ